ย้าย 313 มาด้วยพอดีครับนี่ มาตีปลาครับนี่ เคลียร์ลิงครับนี่ จะเอาดินมาลง จารย์บอมลงเองเลยครับนี่ จารย์บอมไม่ธรรมดานะครับทุกวันเนี่ย ถ้าตรวยไม่ไง ตัวเคย
ฮะ
ตัวเฮ้ย เตะพระที่เตะบัดเตือนหน่อยแต่
บัดเตือนเตะ
เดี๋ยวตาโม ตาเวทหมดเก็บเลยแต่เจ๊ มันกึบตังนี่ครับ เจ๊บัดตัง เจ๊บัดตังมันมา <laughs> ได้รถนะ นี่กี่ยงมาไว้ดบนี่
นี่ นี่
กูแอเลย
กูไอ้
กี่ไว้สลานี่คือ ครับ คืออนาคตอ่ะ
เชื่อเลย เราผมเชื่อใจหมดเลย
กินเอาไว้
เนี่ย นี่ก็ประตูเลยนี่
เป็นประตูเลย ฮะ
ที่เนี่ยเก็บ
แต่เว้ย
เนี่ยเก็บไหมก็ต้อง
ขนาด
มันละปิลไปเนาะ
โอ้ แน่นอน แน่นอน สุดยอด โอ้ นักกีฬาครับนี่ จะบอยเลย จะบอยเลย นักกีฬา ไม่เร่งเครื่องเลยครับ จารย์บอมนี่ ผู้กำกับอยู่ใกล้ๆ ครับ ข้างบนสายไฟครับ ทำเร็วไม่ได้ครับ สายไฟ เอามาตีป่าครับ ต้นไม้ครับ จะเอาดินมาลงอีกนิดๆ หน่อยๆ เสริม ย่ำก่อนครับ เผื่อรถดินมาครับ กันลุง กันลุง ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ